Double kill.
เออ มาดิ มาดิลงสี่ไปดิ
Triple kill. Double kill.
อย่าหันมาทางนี้นะ สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมในจอนะครับผมก็เพิ่งผ่านช่วงปีใหม่มาเนาะก็ไปเที่ยวกันน่าจะสนุกกันเลยก็มาดูครับต้นปีมีอะไรบ้างมีหมดทุกชุดแล้วยกเว้นชุดใหม่นะครับแต่มาเปิดกันดีกว่าก่อนทำการหมุนไก่ที่บริเวณซ้ายมือโอเคก็เอาง่ายๆนะครับก็เลือกสองอย่างนะครับที่เราไม่ต้องการ เริ่มสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ไปไวเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วย เอาได้เลยวะ ใส่เลยได้ครับมาแล้วก็เหมือนจะมีปืนอูซี่ด้วยนะครับผมความเร็วในการ reload บวกหนึ่ง magazine บวกสองแล้วก็ความแม่นยำลบหนึ่งนะครับเฟี้ยวดีวะ ใช้ของฟรีก่อนแล้วกัน ใช้บัตรฟรีก่อนละกัน ร้อยห้าสิบครั้ง เดี๋ยวเล่น speed หน่อยละกันนะครับ ร้อยห้าสิบครั้ง อันนี้น่าจะได้แล้วเรียบร้อยได้ละ ใส่ปืนเลยพอมีปืนอะไรอัปเดตเข้ามาผมจะเปิดตลอดเลย เดี๋ยวเป็นไรเห็นปืนไม่ได้ปืนใหม่ๆไม่ได้ เพชรหมดก็ว่าอย่างเงี้ยแหละ อันนี้คือแบบผมเปิดแบบไม่กะลุ้นเลยอะคือแบบกะใช้เพชรแก้ปัญหาเดียวอะ คือแบบกะเปิดแบบไม่ไม่กะลุ้นเลยแล้วอะ มันได้ยากอย่างวะห้าสิบกล่องไป เออ ได้ยากจัด What? What the fuck? โอ้โหโดนไปเยอะจัด อีกห้าสิบโอ้โหสี่สิบกล่องแล้ว ร้อยกล่องไปโอ้ยยังไม่ได้ โอ้โห จริงดิ มาจะเปิดจะว่าจะเอาจะได้มาได้ปะ โอเคได้แล้วนะครับโอ้โหโดนเป็นหมื่นกว่าเพชรอะเป็นกระบอกเนี้ยกระบอกเดียวอะ สร้างห้องจบปัญหาสี่สี่ โอ้ยหกวีหกว่ะไอ้หกวีหกเฟี้ยวอ่ะอันนี้น่าจะเพิ่งอัปเดตมาแน่เลยอะหกวีหกมันเป็นยังไงอ่ะอ๋อก็เหมือนสี่สี่นี่แหละแค่แบบเพิ่มสามารถเล่นได้หกเฮ้ยดีเฟี้ยวดีเฟี้ยว มาดิวัยรุ่นอัดก่อน มาดิสองหัวไปดิ
First blood.
เฮ้ย มาดิสามหัวไปดิ
Double kill.
คนเดียวสามหัวมาดิ
Double kill.
เออ มาดิ มาดิลงสี่ไปดิ
Triple kill. Double kill.
อย่าหันมาทางนี้นะ
Quadra kill.
มาดิ
Triple kill. Quadra kill. Dominating.
มาดิ มาดิ โอ้โหเก็บหกครับคนเดียวพอเนาะเพื่อนผมไม่เอาอะไรเลยอะครับคนเดียวเก็บหกอะครับ
First blood.
เอาเด้เอาเด้
Double kill. Double kill. Double kill. Triple kill. Quadra kill.
สวยเพื่อนก็มีแค่เองกับค่ายอะว่าที่เป็นงาน เพื่อนกูไม่เอาอะไรเลย
Triple kill. Triple kill. Quadra kill. Dominating.
ว้าว มาเด้มาเด้มาเด้ ว้าว เฮ้ย โอ้โหนิดเดียวเองอะโอ้พลาดนิดเดียวโอ้โห กูยิงกับบอทไปเนี่ยไอ้เหี้ย
Dominating.
กูรู้แล้วทำไมกูเก่ง เดี๋ยวนะบอทเหรอวะ ผมยิงกับบอทมั้งแต่เริ่มเลยวะหรือคนหรือบอทวะผมยิงคนหรือบอทวะเนี่ยไม่หรอกมั้งมันเพิ่งมาออกออกตอนเกมท้ายมาตูผมไม่ได้มาออกมาไม่ใช่แน่เลยเพิ่งบอกกันเต็มเกมท้ายไง ขอบคุณครับทุกคนที่ช่วยช่วยเหลือกันมากกับเราไม่ต้องเจอกันอีกแค่นั้นนะพอ สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ Nimo ที วีนะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.